สวัสดีครับ นี่วันนี้เราจะมาขุดหลุมตั้งตั้งเสา เราจะทำคอกเป็ดนะครับ แล้วก็ตรงนู้นจะเลี้ยงนกกระจอกเทศนะครับ เดี๋ยวน้องโมจิเขาจะเป็นคนมาเลี้ยงแล้วก็ให้อาหารครับ เดี๋ยวเรามาดูการขุดหลุมก่อนนะครับ <laughs> มาดูนะครับว่าการขุดหลุมเราขุดไงนี่นี่นี่จอบเป็นอย่างนี้ จอบนี่ด้ามยาวๆอย่างนี้ นี่แล้วก็ทำตรงเนี้ยทำตรงนี้ให้มันกลมๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราแทงลงไปดินมันจะติดขึ้นมาดูนะครับ มามาดูมาดูนี่ตามมาดูนะครับ นี่เราเสียบลงไปนะปึ๊บแล้วก็หมุนนะครับ นี่หมุนหมุนนะครับ หมุนหมุนดูหมุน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 นะนี่นี่หมุนอย่างนี้หมุนปุ๊บ
ขอทำได้ไหม
นี่ดินมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไม้เขี่ยออกนะครับ
ขอทำได้ไหม
ได้เอามา นี่ต่อไปก็นางแบบของเรานะครับ วันนี้เขามาเขามารับจ้างพ่อเขานะครับหลังเลิกเรียนนะครับ วันนี้ อันนี้ห้าร้อยนะครับนี่ ค่าแรงตั้งแต่สิบหกโมงถึงสิบแปดโมงนะครับห้าร้อย ห้าร้อยใช้ไม่เป็นหรอกเด็กน้อยคนนี้ก็ใช้ไม่เป็นก็จะเอาไปเงินไปไหนนะห้าร้อยไปไหนอ๋อไปแบ่งแม่เหรอหมุนด้วยหมุนด้วย เสียบลงไปพ่อหมุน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 เออหมุนเอาหมุนหมุนเออหมุนหมุนเออหมุนหมุนไปเอาหมุนไปหมุนไปยกขึ้น ยกขึ้น นั่นไงติดแล้วนะติดขึ้นมาแล้วเออนั่นแหละเอาไม้เขี่ยออกอ่านี่นี่ติดมาแล้วเห็นไหมโอเคเอาเอาไม้ด้านออกนี่ครับ นี่นี่เป็นการฝึกฝนนะครับเผื่อวันหนึ่งเขาจะไปวางแผนในการในการจ้างคนมาขุดเสาเข็มนะครับเผื่อเป็นรูปผู้รับเหมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ไอ้บุตรอะไรนะบุตรอะไรนะลูกบุษบาตากลมไว้ผมยาวนี่นี่ครับบุษบาตากลมนี่ครับพอลูกหันษาครับนี่เอาเอาเสียบลงไปนะครับ วันนี้หลุมนี้ห้าร้อยก็คุ้มแล้วครับ นี่ครับต้องวันนี้เรายิงระดับน้ำไปแล้วนะครับ ยิงระดับน้ำไปก็ก็ได้ระดับน้ำนะครับ ไม่ไม่มีระดับน้ำครับ ระดับโทรศัพท์มือถือนี่ครับโหลดแอปมาแล้วก็วางพาดนะครับเนี่ยตรงไม่ตรงก็ดูเอานะครับ ตรงนั้นดูนะครับ มันเป็นระดับโทรศัพท์มือถือนะครับ เราไม่มีระดับน้ำนะครับ เราไม่ได้ซื้อเราไม่ เราไม่ได้เป็นคน <laughs> ทำสวนมืออาชีพครับเราก็เลยเอามือถือทำเลยครับ นี่ครับคุ้มแล้ววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องเห็นไหมครับ นี่มีเก้าอี้นะครับ ครับ มีเก้าอี้เราก็ต้องนั่งเก้าอี้นะครับเราเป็นคนจ่ายตังค์แล้วก็ต้องต้องดูเด็กเขาทำนะครับแก่แล้ว แก่แล้วก็ต้องดูเด็กเขาทำนะครับนี่ เห็นไหม เด็กเขาจะเลี้ยง พ่อแม่ได้หรือเปล่านี่ครับต้องต้องฝึกเด็กให้ให้เห็นความลำบากครับ แต่อย่าฝึกให้ลำบากเยอะนะครับเพราะเขาจะชินว่าเออลำบากเขาก็ยังอยู่ได้แล้วเขาจะไม่ดิ้นรนนะครับ ให้ลำบากบ้างสบายบ้างนะครับ ลำบากบ้างสบายบ้างนะครับ ไม่ใช่ลำบากอย่างเดียวนะครับนี่
ขอถุงมือหน่อย
ถุงมือเอ้าถุงมือในรถพ่อยังไม่ได้เอามาให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงมือพ่อได้ไหมนี่เอาได้ไหม เอาถุงมือเก่าได้ปะ ได้ไหม
ก็ได้
โอเคเดี๋ยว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 ถอดถุงมือให้ก่อนนะครับ เอานี่เอาไป
เอามาส่งห้องเชียว
เอา สองข้างเหรอ <laughs> นะถุงมือนะครับ ถุงมือถุงมือมัน การใส่ถุงมือจะทำให้ทำให้เราทำงานเก่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับถ้าแบบ ถ้าคนไหนแบบขี้เกียจขี้เกียจทำงานลองซื้อถุงมือไปให้ใส่นะครับนี่ เขาจะใส่ถุงมือแล้วเขาจะเอามือลูบกันไปลูบกันมาอยู่ทั้งวันแหละครับ
เอามา
<laughs> เห็นไหม นี่ครับใส่ถุงมือแล้วพร้อมนะครับ คนนี้เขาเอาจริงนะครับ เด็กๆคนนี้เขาเอาจริงนะครับ เขาเรียกว่าเออเป็นบุตรบุตรอะไรนะเดี๋ยว ผมเห็นใน
พุทธบา
บุษบาอีกแล้ว
ตาของ
<laughs> บุษบาตากลมใบผมยาวนี่มือเพราะโอ้ยพร้อมมากเลยครับ ตอนนี้เขาพร้อมมากๆเลยครับหมุนแล้วครับหมุนติว
มันหมุนไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวอย่าแทงลงไปลึกลูกอย่าแทงลงไปลึกแทงนิดเดียว แทงนิดเดียวแล้วก็หมุน อ่าแทงนิดเดียวแล้วก็หมุน
มันลื่น
นี่พ่อจะสอนแทงนิดเดียวแทงนิดเดียวแล้วก็หมุนแทงนิดเดียวนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันขึ้นมาเยอะเห็นไหมล่ะนะ นะมันขึ้นมาเยอะนั่น เอาแทงจึ๊กแล้วก็หมุนเลยแทงจึ๊กแล้วก็หมุนเลยเพราะว่าหนูใส่ใส่เยอะไม่ได้ หนูยังเป็นเด็กอยู่นะ โอเคนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป ไป ไอ ไปไหนนะ
ไป
ไป
ร้องเพลงบุษบา
อ๋อร้องเพลงบุษบาเหรออืม แล้วเราจะไปใส่ รดน้ำใส่ปุ๋ยต้นมะเขือครับเพราะว่าวันนี้เขาจะต้องมาเก็บงานของเขาครับเพราะว่า ปลูกมาแล้วนะครับ ปลูกมาแล้วก็หญ้ามันเริ่มขึ้นนะครับก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็ไปรดน้ำแต่ตรงนี้แดดมันร้อนอยู่นะครับตัวนู้นนะ นู่น แดดมันยังร้อนอยู่นะครับ แดดมันยังร้อนอยู่นะครับ ดึงนิดเดียวเออเสียบนิดเดียวเสียบนิดเดียว เออเสียบแล้วก็หมุนเลยเออนั่นแหละ อ่าไปโอ้ยสบายเด้พ่อนั่งสบายเลย ดูลูกสาวทำงานนี่
หมุนไม่ได้
ฮะ
มันลื่นอ่ะ
มันลื่นเหรอ อ่าจับดีๆจับเหลี่ยมมันดี
ก็ลื่นถุงมืออ่ะ
ๆเหรอจับเหลี่ยมมันดีๆเออไม่ใส่เอาไปอืมเอาออกดีๆเดี๋ยวมันจะหล่น
ไม่ใส่เดียว
อืม เอาหมุนไปอันนั่นไงเห็นไหมได้แล้วอุ้ยได้เยอะเลยเต็มเลยทีนี้ โอ้โห เริ่มคล่องแล้วครับ เออนั่นเห็นไหม เริ่มคล่องแล้วครับ เอาหมุนไป หมุนไปครับหมุนไป เออนั่นแหละโอเคเอาเสียบไว้ อ่าหมุนไป โอเค เออหมุนไปนั่นแหละนั่นแหละ เออเป็นงานแล้วเนี่ย อ่าหมุนไปนะครับนี่กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับ กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับ เห็นไหม นี่เลิกเรียนนะครับตอนนี้เขาเลิกเรียนมาแล้วก็ เขามารับจ้างนะครับ อันนี้ใช้แรงงานเด็กนะครับเด็กแท้ๆเลยครับไปใช้แรงงานเด็กครับ สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาค่าจ้างห้าร้อยบาทครับ ไม่ถูกไม่แพงครับเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าห้าร้อยบาทเขาต้องเอาไปแบ่งแม่เขาอีกคนละสองร้อยห้าสิบนะครับ แต่พี่สาวเขาไม่แบ่งเพราะว่าเขาบอกว่าแบ่งสองคนแล้วมาลงตัวนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าให้ห้าร้อยแล้ว ถ้าถ้าให้ห้าร้อยถ้าแบ่งพี่สาวด้วยอ่ะ จะต้องได้คนละกี่บาท ฮะ ฮะโม
อืม
ถ้าให้พี่สาวด้วยจะได้คนละกี่บาท ห้าร้อยอ่ะ ให้คนละกี่บาท
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
แล้วอีกห้าสิบบาทอ่ะ ฮะ อีกห้าสิบบาทไปไหน เอาไปดูมะเขือไหม ไปเดินไปดูมะเขือดีกว่าเอาวางวางแล้วก่อนเสียบเสียบลงไป โอ้ดีครับนกมาแล้วครับธรรมชาติธรรมชาติมากนะครับตรงนี้ร่มทั้งวันเลยครับเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้ทั้งวันเนาะ
สี่ร้อยห้าสิบก็ให้
เนี่ยตรงนี้ผมมาอยู่นี่ทั้งวันเลยนะวันนี้
สี่ร้อยห้าสิบเหลืออีกห้าสิบก็
เหรอ
ก็
ไปไปดูไปดูไอ้ต้นมะเขือก่อนดีกว่าไป
ก็ ก็แบ่งแม่ห้าสิบ
เออ
แม่จะได้สองร้อย
โอเค อ่าไป ไปไปดูต้นมะเขือไป อ้าว
ฝากไว้ก่อนละกัน
โอเคไปเดินไป นี่ครับเขาจะพาไปดูต้นมะเขือของเขานะครับ พูดด้วยเร็ว อ้าวอธิบายนี่ปลูกอะไรบ้าง
ปลูก
หันมาหันมาปลูกอะไรบ้าง
ปลูก ปลูกมะเขือ
ปลูกมะเขือกับอะไร
กับ
กับอะไรมะละกอ
กับมะละกอ
อ๋อไปไปดูดิ ปลูกกี่ต้นเนี่ยดูมันจะโตป่ะ
ปลูก ประมาณหลายต้น
ดูนี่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 มาดึงหญ้านี่ มาดึงหญ้านี่นั่งลง นั่งลงเออดึงหญ้าดึงหญ้าเขียวๆดึงออก
เนี่ย
ไม่ใช่นั่นต้นมะเขือไปดึงมันก็ตายพอดีเลย <laughs> นี่หญ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดึงได้ไหมเนี่ย
จริง
ไปเอากระป๋องมาไปรดน้ำไป นี่ครับมะเขือเป็นลูกแล้วครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่นี่ไง
ไหนอะ
นี่นี่นี่ลูกมันออกแล้วนี่ นี่
ไหนอะ
เนี่ย
ไหนอะ
เห็นไหม
เห็นแล้ว
<laughs> เห็นยัง เอาไปส่องดูใหม่ดิ
เห็นแล้ว
ไปส่องดูใกล้ๆดิ ดูดิ เออ นั่นนะเห็นไหม ออกจริงๆด้วยนะ
เห็นแล้ว
ไปเอากระป๋องมารดน้ำ เอากระป๋องมา เอานะครับ เดี๋ยวแล้วครับ ตอนนี้เขาไปตักน้ำไปรดนะครับ น้ำตรงคลองครับ ไปแล้วครับนุ่น รถไป อ้าวไป พอไหมนะมัน